Strength of mine, my weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โอเคครับฝากด้วยครับ ส่ายไทเทเนียมกัดแล้วสับได้เลย โอ้ นี่ครับกัดแล้วสับได้เลยจริงๆนะครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ด้วยตัวเบ็ดที่ขนาดพอดีกับตัวปลานะครับ ทำให้แบบวัดปลาได้ดีนะครับกัดเป็นติดนะครับ ย้อนแสงหน่อยฝั่งนี้หน่อยครับ ย้อนแสงใช่ไหม นะครับนี่ครับด้วยตัวเบ็ดที่พอดีนะครับกับปลากัดของปลานะครับนี่ ส่ายไทเทเนียมนะครับนานาที่ซื้อไปนะครับก็พาการให้ดีๆหน่อยนะครับให้พอดีกับปลายเกสรเบ็ดนะครับจะทำงานได้ดีมากโอเคครับฝากด้วยครับส่ายไทเทเนียม กัดแล้วสับได้เลย นี่ครับนะนะ ส่ายไทเทเนียมมาลองตีหมายแหนดูนะครับ ไม่ใช่งานหมายแหนครับแต่ลองดูนะครับ เป้าด้านท้าย กัดแล้วน่าจะโดนเบ็ดเลยเนี่ย คิดว่านะ มันจะมีปลาหรือเปล่าแค่นั้น เอา ตัวเว้ย เอ้ย <laughs> ลองตีหมายแหน่นะครับไม่คิดว่ามีตัว เฮ้ย เป้าด้านท้ายอะ เป้าด้านท้ายนะครับแล้วก็แบบคือตัวเบ็ดมันจะแบบมันหมายแหน่ปลาไม่ต้องมี action อะไรเยอะนะครับเหยื่อไม่ต้องมีอะไร action อะไรเยอะนะครับ แล้ว ทีเนี้ย ปลามันจะหลุดพอดี <laughs> ปลาจะเนี่ยเบ็ดก็จะไปอย่างเงี้ยนะครับพอปลาเห็นใช่ไหมปลาก็จะงับเบ็ดนะครับใช้ได้เลยนะครับหมายแหนลองดูนะครับ สายไทเทเนียมนะครับนี่กับมาดูกับปลาไซนี่ นี่ไซส์สวยเลย โอเคครับฝากด้วยครับสายไทเทเนียมกัดแล้วสับได้เลย ตัวมันเล็ก สายไทเทเนียมนะครับ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็ น้ำตื้นๆนะครับ หมุนช้าๆแอคจะออกเบาๆนะครับ กัดแล้วสับได้เลยนะครับสายไทเทเนียม สายปลาก็โอเค ครับฝากด้วยครับสายไทเทเนียมกัดแล้วสับได้เลย สายไทเทเนียม โอ้โห สับแรงเกิน ดูครับปากฉีกเลย เนี่ย โอ้ คือมันกัดเราตรงนี้สับแรงเกินนะครับนี่นะครับกัดสับได้เลยนะครับก็ได้ตัวอยู่ปากฉีกนะครับนี่ครับสายไทเทเนียม สีแดง ฟึบ กัดแล้วสับได้เลย ลงมา น่ามีปลาที่หายเลย
เฮ้ย อะไรวะ
เยี่ยม โหตัวเล็กมาก กัดแล้วก็สับได้เลย ปลาไซส์เท่านี้นะครับกับเบ็ดมันเป็นเบ็ดหนึ่งโอพิเศษนะครับ กัดแล้วติดนะครับ เนี่ยเป็น ทำมาเพื่อปลาไซส์ประมาณนี้นะครับดูตัวแค่นิดเดียวเองเนี่ย กับเหยื่อนะครับ มันไม่ใหญ่เลยนะครับแต่กัดติดเพราะว่าตัวเบ็ดเป็นหนึ่งโอพิเศษนะครับคือไม่เล็กมากนะครับ เวลาโดนปลาใหญ่ก็จะไม่หลุดนะครับ เนี่ย ไซส์โอเคเลย เล็กๆกัดติดนี่ผมชอบมากนี่ครับ โอ้โหรอยฟันอมไปเลยนะครับทั้งตัวรูดไปเลย เคี้ยวฝากด้วยครับกบส่ายไทเทเนียมนะครับกัดแล้วสับได้เลยนะ ลอยเลยอ่ะ
ตัวเล็กมาก
โอ้โหตัวเล็กมากอ่ะยังทะลุอ่ะโอ้โหน่าสงสาร ตัวเล็กก็โดนนะครับดูตัวเล็กแค่เนี้ย ยังโดนเลยครับส่ายไทเทเนียมนะครับ กัดแล้วสับได้เลยจริงๆครับโอเคครับฝากด้วยครับ
Comes and goes.